สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมจะมา setup กีตาร์ไฟฟ้านะครับ ที่เป็น ยี่ห้อ Fender ทรง Strat นะครับ เนื่องจากกีตาร์ตัวนี้ผมเคยใช้เล่น เป็นวงนะครับ เมื่อสักสี่ปีที่แล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็ แทบจะไม่ได้จับเลยครับ มีเอามาบ้างก็ มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ต่างๆในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับการ อ่าน tab อ่านอะไรเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ได้เซตนะครับ ก็หยิบมาใส่เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ผมเริ่มทำห้องซ้อมแล้ว แล้วก็จะรวมตั้งเป็นวงเริ่มกันใหม่นะครับ ก็ชวนพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันก็เริ่ม บางคนตีกลองเป็น บางคนเล่นเบสเป็นอะไรเนี่ย ก็เลยคิดว่าจะทำห้องซ้อม เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคลิปสำหรับการทำห้องซ้อมด้วยตัวเองนะครับ นะถ้าเสร็จแล้วนะครับอันนี้กีตาร์ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราไม่ได้หยิบมาสี่ปีเนี่ย นะ ผมก็จะต้องเอามาเปลี่ยนสายใหม่นะ เปลี่ยนสายใหม่ตั้งคอให้ตรงนะฮะ เช็คคอตรงนะเปลี่ยนสายใหม่ตั้ง touching นะฮะ ตั้งตัวปิกอัพความสูงต่างๆนะฮะ แล้วก็ตั้ง intonation ใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ ค่อยๆสอนทีละขั้นตอนนะครับ อย่าเรียกว่าสอนเลยนะครับเป็นการแนะนำดีกว่านะครับ ทีละขั้นตอนไปว่าเริ่มจากเช็ค คอตรงเช็คยังไงนะครับ นะ มาเช็คความสูงของสายนะเราจะปรับยังไงที่หย่องด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ให้มันได้โน้ตข้างนอกกับข้างในให้มันตรงกันนะครับ หรือว่า intonation ให้มันตรงนะฮะทั้งคอ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกเรามาเช็คคอ องศาคอนะครับ ว่าตรงหรือไม่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล็งอย่างนี้นะ ไม่ใช่เราเล็งอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ใช้วิธีเล็งอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ว่ามันตรงไหมมันขนานอยู่กับตัว body ของกีตาร์ไหมนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งคร่าวๆนะครับ เป็นแบบหยาบๆนะถ้าเราจะเช็คจริงๆเนี่ยผมก็จะใช้ capo ค่าที่ fret ที่หนึ่งนะครับ เพื่อให้สายมันแนบกับ fret ที่หนึ่งนะแล้วก็มากดที่ fret สุดท้ายนะ แล้วก็ลองดูที่ว่าระยะห่างของสายนะ มันมีมากขนาดไหน อันนี้สายหกนะครับ ผมเคาะก็คงได้ยินเสียงนะครับ ซึ่งมากพอสมควรนะครับ ผมจะต้องขันให้คอเนี่ยตึงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะดึงคอให้กลับไปนะฮะให้มันตรงกว่านี้นะครับ เราเช็คได้ทั้งสายที่หกนะครับ แล้วก็ลองเช็คสายที่หนึ่งนะครับ สายที่หนึ่งก็มีระยะห่างเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังน้อยกว่า น้อยกว่าทางสายที่หกนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของตัว เฟรตอยู่แล้วนะฮะที่จะต้องทางสายหนึ่งจะต่ำกว่าสายหกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปรับกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราคาด capo ไปแล้วนะครับ แล้วก็มากด fret สุดท้ายแล้วเนี่ย เราลองดูความสูงของสายนะครับ เราสามารถที่จะทำให้คอมันตรงได้มากกว่านี้นะครับ โดยที่ขันคอกีตาร์ไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้มันตึงขึ้นนะครับ ครับหลังจากที่ผมขันคอกีตาร์ให้มันตึงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ นี่ครับผมที่คาดที่เฟรตหนึ่งแล้วก็มากดที่เฟรตสุดท้ายนะครับ แล้วก็ดูความสูงของสาย เห็นไหมครับว่าเกือบจะติดเฟรตเลยนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าคอตรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเซตตัวอื่นต่อไป ก่อนอื่นเนี่ยพอคอตรงแล้วเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนสายก่อนนะครับ โดยใช้สายของ Ernie Ball นะครับ สายกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับในการเปลี่ยนสาย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งตัว Touching มาตั้งตัว Intonation กันนะครับ ครับในระหว่างที่ผมเปลี่ยนสายนะฮะ ของ Ernie Ball ไปสามเส้นแล้วนะครับ ก็ พระเจ้า นะฮะ นี่นะครับ สายเส้นที่สามผมก็แกะออกมานะครับ เป็นสายที่ขึ้นสนิมนะครับ นะ ดูสายเส้นที่สอง นะฮะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่รู้สายที่หนึ่งจะเป็นหรือเปล่านะครับ ไม่เหลือครับ สายนี้ผมซื้อมาเก็บไว้น่าจะประมาณสัก สามปี สามสี่ปีประมาณนี้นะครับ คราวนี้ไอ้สายตัวนี้ครับมันจะ แพ็คมาอย่างดีนะครับ ใน ซองสีชมพูเนี่ยผมก็ฉีกซองมานะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่าสายเราเนี่ยซื้อมาเก็บไว้นานๆไม่ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ ทำให้ผมต้องวิ่งไปซื้อสายใหม่มานะครับ ผมก็เลยไปดู ของ Elixir นะครับ ที่เขาบอกเป็นสายเคลือบ นะแล้วก็ เบอร์เนี่ยจะเป็น สามสายล่างจะเท่ากับมาตรฐานทั่วไปนะครับ แต่ว่าสามสายบนเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นเท่ากับเป็นชุดสายเบอร์สิบ ของกีตาร์ทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นสูงสายหกนะครับสี่สิบสอง อันนี้สายหกจะเป็นสี่สิบหกนะครับซึ่งทางร้านเขาก็แนะนำบอกว่ามันจะทำให้เราเล่นพวกคอร์ดที่เป็น พวก drop E flat เนี่ยแล้วสายมันจะไม่ย้วยนะครับ แล้วก็กรณีที่เล่นพวก power chord เนี่ยมันก็จะให้เสียงที่ ชัดเจนกว่าแล้วก็หนักแน่นกว่านะครับผมก็เลยลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนสายอันนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ใส่แทนนะครับ ครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเช็คคอ นะองศาคอว่ามันตรงหรือเปล่านะครับโดยทำเหมือนเดิมนะครับโดยคาด capo ไว้ที่ fret หนึ่งนะครับแล้วก็ ใช้นิ้วกด fret ที่ในสุดนะครับ นะครับ แล้วก็ดูตัว action ของสายนะครับ อันนี้ก็จะแตะๆพอดีนะครับ ซูมลงมาชัดๆเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่สายหนึ่งข้างล่างอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ผมจะให้ฟังเสียงนะฮะ ครับ อันนี้ถือว่าคอตรงแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาปรับ ตัวความสูงของสายนะครับ แล้วก็ตัว Intonation ต่อไปนะครับ ครับ ครับ หลังจากที่เราเซตคอตรงแล้วนะครับ เราก็มาวัดที่เฟสสิบสองนะครับ อย่างที่สายหกเนี่ยจะตั้งไว้ที่ สองส่วนสามสิบสองนิ้วนะครับ ขอไฟใกล้ๆหน่อยครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองส่วนสามสิบสองนิ้วพอดีนะครับ คือขีดที่สองของทางฝั่งนิ้วนะครับ อาจจะต้องขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วเราจะไล่อย่างเงี้ยทุกสายนะครับ ตั้งทุกสายโดยเราที่ เราจะไปตั้งที่ตัว saddle ตัวนี้นะครับ โดยปรับขึ้นลงก่อนนะครับ ส่วน Intonation เนี่ยเดี๋ยวเรามาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะปรับให้ทุกสายเนี่ยได้ที่ สองส่วนสามสิบสอง นิ้วทั้งหมดก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ผมตั้งตัว action สายที่สองส่วนสามสิบสอง นิ้วครบทั้งหกสายแล้วนะครับ คราวนี้เรามาตั้ง Intonation กันนะครับ โดยสายเปล่าสายหกเนี่ย เมื่อเราดีดนะครับ เดี๋ยวตั้งให้ได้ก่อนนะครับ อ่า นะฮะ คราวนี้เรามาจับที่เฟสสิบสองสายหกนะครับ นะเรามาจับที่เฟสสิบสองสายหก นะครับ แล้วก็ดีดลงไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปดูที่ไอตัวที่เรา ตัวตั้งนะครับ จะเห็นว่ามันเพี้ยนไปในทางสูงนะครับ แสดงว่าสายของเราเนี่ย ระยะสายเนี่ยสั้นสั้นไปนะครับ มันเลยให้เพี้ยนในทางสูงนะครับ วิธีแก้ไขก็คือ เราจะต้องมาปรับตัวหย่องตัวนี้นะฮะ ดึงกลับเพื่อให้สายเนี่ยมันยาวขึ้นนะครับ เพื่อที่จะลดการเพี้ยนสูงนะครับ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสายเปล่าช่องที่หก กับเมื่อเราดีด ช่องที่หกเฟสที่สิบสองตัวเนี้ย มันจะได้เป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับ อันนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเพี้ยนต่ำเราก็ต้องทำให้สายสั้นลงก็คือโดยคลายตัวนี้เข้าไปนะครับ ให้สายมันสั้นลงนะฮะแต่ถ้าเพี้ยนสูงนะครับ ถ้าเพี้ยนสูงก็คือสายมันสั้น เราต้องขยายดึงสายให้กลับมาเนี่ยให้หย่องตัวนี้มันกลับมาให้สายมันยาวขึ้นนะครับ ตั้งแบบนี้ทุกสายนะครับ เมื่อครบทุกสายแล้วเนี่ยกีตาร์เราก็พร้อมที่จะเล่นแล้วครับ แล้วก็โดยที่ไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็ตัวที่ที่จะต้องวัดอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวที่ ที่เป็นปิกอัพเนี่ยนะครับ นะฮะ เขาก็ ความสูงของจากหลังปิกอัพมาจนถึงสายเนี่ยเขาก็บอกว่าอยู่นี่สองส่วนสามสิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้อาอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ มีตัวนี้ที่เราจะต้องตั้งให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ให้ intonation มันได้ทั้งคอ ครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งตัวนี้เสร็จแล้วก็ ผมจะลองลง คลิปเสียงให้ฟังนะครับ ว่ากีตาร์ที่ผมเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ยออกมาจะเป็นยังไงครับ ครับหลังจากที่ผมตั้ง intonation แล้วนะครับ โดยที่ สายเปล่านะ ดีดนะครับ นะ สายเปล่านะครับ กับสาย กดที่เฟสสิบสอง นี่นะครับ มันจะต้องเขียวเหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับ สายห้านะครับ สายสี่นะครับ สายเปล่านะครับ ที่เฟสสิบสองนะครับ สายสามนะครับ เฟสสิบสองนะครับ สายสองนะครับ สายเปล่านะครับ แล้วก็ที่เฟสสิบสองนะครับ แล้วก็มาที่สายหนึ่งนะครับ สายเปล่า แล้วก็มากดที่เฟสสิบสองนะครับ ครับ เอาใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าเราจะไปตั้งเป๊ะๆเลยไม่ได้ เพราะว่ามันมีทั้งความชื้น มีทั้ง สายสภาพอากาศ การเล่น การตั้งสาย แล้วก็รวมถึงตัวเครื่องจูนด้วยนะครับ แต่คิดว่าเป็นแนวทางที่ดีสำหรับการตั้ง intonation ให้มันให้มัน ทั้งคอเนี่ยไม่มีการเพี้ยนนะครับนะวันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสายใหม่นะครับนะ ตั้งคอตั้งองศาคอให้มันตรงนะครับ แล้วก็ ตั้งความสูงของสายนะครับ โดยวัดที่เฟสสิบสองเนี่ย สองส่วนสามสิบสอง นิ้วทุกสายนะครับ นะ แล้วก็มาตั้งปรับตัวหย่องตัวนี้นะครับ เพื่อตั้ง intonation ให้ได้ทุกสาย ตอนนี้ก็พร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับ ที่จะนำไปเล่น ครับ คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับนักกีตาร์มือใหม่นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะมีคลิปตอนที่เอากีตาร์ตัวที่ผมตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปลองกับตู้แอมนะครับ แล้วก็เรามาฟังเสียงกันครับ ครับหลังจากที่ผม set up ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ รวมทั้งตั้งคอตรงนะครับ ตั้งตัว Action Touching นะครับ ตั้ง Intonation ทั้งหมดแล้วเนี่ย ความสูงก็พอดีนะครับผมก็ตามที่เราต้องการ นะครับ สำหรับสายที่ใส่เนี่ยนะครับก็ สาย สี่ ห้า หก ก็จะใหญ่กว่าเบอร์เก้าปกตินะครับ ส่วนสาย หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นสายปกตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ทำมา ขายหลายยี่ห้อนะครับ ประเภทนี้เพราะว่าป้องกันที่ว่าสาย สี่ ห้า หก ในเวลาเราถ้าใช้สายเล็กแล้วเรา drop E flat drop อะไรแล้วมันจะย้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงการเล่น power chord ก็จะให้ เสียงที่มีความหนักแน่นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ